สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่นครปฐมนะคะ คุณแม่ก็ตกใจค่ะน้องหญิงกำลัง ซิวเขาเรียกอะไรเหวี่ยงรถนะคะนี่อำเภอบ้านแพ้วไปทางนี้นะคะยี่สิบห้ากิโล ถึงอำเภอบ้านแพ้วไกลเหมือนกันเนาะ ถือว่าไกลนะ ขับรถไกลเหมือนกันนะกว่าจะถึง นี่มหาลัยคริสเตียนนไปบ่อยวัดดอนขนาน
อืม
เนี่ยโรงงานน้องก๊อฟอยู่นี่
น้องก๊อฟอะไร
วีระยกิจ
ทำอะไรน้องก๊อฟ
อ่ะพลาสติกไง โรงงานพลาสติก ตรงไปค่ะ นี่โอ้ไกลเหมือนกันเนาะ
อืม
กว่าจะถึงขับรถบ้านก็อยู่แถวบางบอนไง ไกลไม่รู้เขาเข้าโรงงานตอนไหนนะไม่รู้ ตรงไปค่ะแม่บอกทางหน่อย ไปยังไงตรงใช่ไหม
ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวนะคะจำทางได้เหรอ
แต่มันจะมีป้ายตรงนี้ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะกำแพงแสนนะ
อ๋อ กำแพงแสนใช่ไหมคะ
อยู่เส้นใน
โอเคค่ะอันนี้เจ้าถิ่นเขาบอกแล้วนะคะเขามาบ่อยอันนี้จะเป็นหอนาฬิกานะคะถ้าจากเข้าเมืองนครปฐมก็ขึ้นสะพานตรงนี้
อืม
เราก็จะผ่านองค์พระอันนี้พอคร่าวๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไม่ค่อยพูดแล้วนะคะเพราะเราไม่รู้ทาง
อืม
<laughs> ถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะอันนี้จำได้คร่าวๆ นี่ค่ะ นี่เพชรบุรีตรงไปราชบุรีตรงไปค่ะ แปดสิบเอ็ด เอ็ม แปดสิบเอ็ดเหรอมอเตอร์เวย์อะ
อืม
มอเตอร์เวย์ขึ้นในทุกที่เลยเนาะ
อืม
อุ้ยรถทัวร์เยอะมากแม่
อืม
แสดงว่า ดูดูดูรถทัวร์ก็ไปเที่ยวกันเงินเยอะ แม่เงินเยอะไหม
อืม
แม่ก็ต้องไปเที่ยวนะขึ้นรถทัวร์ไปกับเขาอะถ้าเงินไม่เยอะอะ <laughs> ไปกับเขาได้เลย ไปนะคะ เราจะผ่านราชภัฏนครปฐมด้วยเนาะผ่านไหม
อืม
ผ่าน
ค่ะ
เดี๋ยวไปชมวิวราชภัฏนครปฐมกัน มีไฟแดงไหมไม่มีหรือมี
มี
เราต้องติดอยู่ใช่ไหมโอเค อันนี้ถนนเพชรเกษมอยู่นะคะ
เราไม่ต้องไปเส้นไหนเส้นไหนรถติดเราออกเส้นนอกดีกว่า
อ้าวคุณแม่บอกว่าให้ออกเส้นนอก คนช่วยเชี่ยวชาญเราอันนี้โฮมโปรนะคะ โฮมโปรนครปฐม โฮมโปรเนาะอะไรเนี่ย พี เค ไปว่าอะไร
เอ พี
เออ เอ พี Community Mall ใช่ไหม
เออ ที่เช่าอะไร
อ๋อจะไม่ได้ใหญ่นะ อันนี้ปั๊มพีทีนะคะ อันนี้โฮมโปรโอ้โหใหญ่มาก โฮมโปรนครปฐมโคตร
นี่ใครจะไปวัดไผ่ล้อมออกตรงนี้
ไหนคะ อ้าวถ้าไปวัดไผ่ล้อมให้ออกซ้ายแล้วก็ใต้สะพาน
หลวงพี่หลวงพี่น้ำฝน
จำได้ จำได้ว่าไปร้าน คุณเพิ่ง
เออสินนคร
จำได้
แยกนี้ไปร้านสินนคร
เพราะว่าจะมี วัตถุโบราณอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เขาเรียกอะไรสถูปปะ
เออ
อ๋ออันนี้บิ๊กซีใหญ่มากเลยอ่ะ
เนี่ยที่คุณป้าขายสองร้อยล้านให้บิ๊กซีเนี่ย
เหรอ
ร้านเริงสินเนี่ย
เหรอ
อืมขายที่
โอ้โหแกรวยมากเลย
เออ แกมีโรงงานนะ
โรงงานทำอะไร
โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์อยู่
อ้าวแก
ทำตู้ทำโต๊ะ
อ๋อตู้ที่ไม่เกี่ยวกับของเราใช่ไหม
อืม
นี่นะคะฝั่งขวามือก็จะเป็นจะมองเห็นพระปฐมเจดีย์เลยค่ะโอ้โหเหลืองอร่ามมากเลยอ่ะ
เธอไม่ส่องกล้องไป
ส่องกล้องถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ถึง ไม่เห็น นี่เออเห็นอยู่ลิบหลี่ลิบหลี่
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ลงมาปุ๊บเราจะเจออะไรดี เจอห้างสรรพสินค้า
โลตัสเซ็นทรัลอยู่ซ้าย
แต่ว่า เขาทำใหญ่ทุกอย่างเลยเนาะ
อืม
เมืองใหญ่ใช่ไหม
อืม Coming soon เห็นไหมตีน้อย
Coming soon อตีน้อยโอ้ แต่ว่าอ๋อ เขามาเช่าพื้นที่ที่มันไม่มี
ถ้าพื้นที่ไง
โรงแรมเขาก็ทำเป็นเหมือนอันนี้นะนะ
อืมมีพระเจดีย์ข้างบน
นี่ พระเจดีย์ข้างบนเป็นพระปฐมเจดีย์ เลิศค่ะ นี่นะคะหมุนไปเรื่อยๆค่ะอาจจะตาลายนิดนึงนะคะ เขาก่อสร้างอะไรแม่เลยบอกว่าก่อสร้างโลตัสนะ
ไหน
โดดที่มีเสาขึ้นสูงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคอนโด
หรอทำไมสูงจัง
คอนโดหรือโรงแรม
คอนโดเยอะเหมือนกันนะ
อืม
ร้านภัตตาคารเยอะเขาแบบเป็นเมืองผ่านนะเนาะ
อืมเฟอร์นิเจอร์
ร้านอะไร ยังไม่เปิด
ที่เขามาเช่าที่คุณป้า
นี่หรอ
อืม
อ๋อนี่ไงโลตัสอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งขวา
อืม
เอ้ฝั่งเออฝั่งขวาถูกแล้ว อ๋อ โลตัสเขาใหญ่มาก เท่าเท่ากับขอนแก่นเลย กับโคราช และแล้วแล้วก็ตรงไปนี่นี่นี่ฝั่งซ้ายมือจ้า
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
ภูมิใจเสนอนะคะเซ็นทรัลนครปฐมเขาจะออกแบบเป็นอารยธรรมเนาะ เกี่ยวให้เออเป็นสีเดียวกันกับพระปฐมเจดีย์นะคะนี่นะเซ็นทรัล แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้ทำเป็นเหมือนเอ่อพระปฐมเจดีย์ค่ะ นี่นะคะเซ็นทรัลนครปฐม โอ้โหทำไมเขาชอบเอาต้นไม้มาปลูกเหมือนกันเนาะ
อืม
ทุกที่เลย เอาค่ะ ไปไหนต่อ
แยกนี้ฮะ
ออกซ้ายเหรอ
เดี๋ยวดูป้าย
ออกไหม เขาบอกว่าเออบ้านโปร่งออกซ้ายเหรอออกซ้ายไหม
ออกซ้าย ออกซ้ายแต่เราพอออกซ้ายปุ๊บเราต้องอยู่เลนในนะ
อ๋อเลนในใช่ไหมโอเค
เนี่ยกำแพงแสนเออไม่ต้องออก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 
เอ้ยกำแพงแสน ไป แม่ แม่ เคยมาไหมเนี่ย
เคยมา
ทำไม <laughs> ตายแล้ว
กำแพงแสนเข้าช่องขวาอืม
กำแพงแสนเข้าซ่องขวาขวาไหนอ๋อ
ขวานี่แหละยังไม่ต้องออกไม่ต้องออก
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อโอเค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 
เห็นปะตามป้ายเลย
ตามป้ายแต่ดิฉันจะไปไม่ได้เลยนะคะ ทำไงดีอ่ะ
ไม่ต้องก็อยู่เลนนี้แหละเธอจะไปไหนล่ะเออ
นี่
เออนั่นแหละ เออ
อ๋อ ขวานี้นะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วมันจะเลี้ยวขวาไปกำแพงแสน
โอเค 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 อ่านป้ายก่อน อ่านป้ายก่อน มอเตอร์เวย์แปดสิบเอ็ดตรงไป กำแพงแสนตรงไป สุพรรณยูเทิร์นสุพรรณบุรียูเทิร์น เราจะไปสุพรรณไม่ใช่เหรอแม่
ใช่ก็นั่นแหละ
เอ้ยกลับรถ เราตรงเราตรง
กำแพงแสน
เราตรง ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เออเราตรงไป ตรงไปแล้วก็กลับรถ
อ๋อ กลับรถฝั่งนี้ อ๋อ มันมีกลับรถหลายหลาย
อืม
step เนาะ
อืม
อ๋อเราก็ไม่เคยมาแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
อืมเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวไปกำแพงแสน
อ๋อ เลี้ยวตรงนี้ อันนี้คืออะไรโรงพยาบาลอะไรอะ ทำไมมันใหญ่จังแม่
อืม
สินแพทย์
สินแพทย์นครปฐม
ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินเลย
สินแพทย์ใหญ่อยู่นะ แถวมีนบุรีแถวเออ
หรอ
มีนบุรีก็ใหญ่
เราไม่เคยได้ยินไง เราไดินได้ยินแต่เกษมราษฎร์
สินสินแพทย์มีหลายที่อยู่
กรุงเทพ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปไหน ตรงไปนะคะ
ตรงไปตรงไปเจอไฟแดงก็เลี้ยวซ้าย
อือหือ คนบอกทางเนี่ยสุดยอดมากเอ้า
อืม
อยู่ตรงข้ามธนาโรงพยาบาลกรุงเทพเลยอะ
อืม
โอ้โหโรงพยาบาลนี่อยากแสดงเมืองใหญ่มาก
อืม
อยู่นี่มีมีมหาลัยศิลปากรด้วยใช่ไหม
ใช่
ศิลปากรแล้วก็ราชภัฏนครปฐม
อืม
อู่ทองเจ็ดสิบสี่กำแพงแสนยี่สิบห้าสุพรรณบุรีร้อยห้า
เนี่ยแหละเราจะต้องไปอู่ทองก่อน
อุยตาย
ให้เธอไปทำคอนเทนต์ก่อน
อ้อย นี่ไง พระราชวังสนามจันทร์แสดงว่าเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไฟแดงหน้าน่ะเลี้ยวซ้าย
ไฟแดงหน้าเลี้ยวซ้ายนะคะ โอ้โห
ขวาเข้าเมืองไง
อ๋อ ขวาตรงเข้าเมืองนครปฐม
เขาเข้าเมืองไปมอไปไปมอศิลปากร
อ๋อ แต่ราชภัฏเราก็ต้องโผล่เจออยู่แล้วใช่ไหมโอเค
เจออยู่แล้วเราก็ตรงไปจะเจอราชภัฏไง
อย่างน้อยๆเราก็ยังเจอมหาลัยหนึ่งมหาลัยนะคะ ในคลิปนี้
อืม
เราจะมาดูความเจริญของเขาค่ะ เมืองเขาใหญ่มาก
เกษตรศาสตร์กำแพงแสนก็ไปทางนี้แหละ
อุ้ยตายแล้วก็จะได้เจอ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิป
สนามบินไปสนามบินไหม
สนามบินไหน
<laughs> กำแพงแสนไง
ไม่ไปจ้ะ เอาที่เอาแค่เอาแค่ทางผ่านพอ อ๋อ อันนี้จำได้ คุ้นๆอยู่จำได้แล้ว จะเลี้ยวตรงนี้จำได้แล้ว
อืม
นี่นะคะ เราจะออกซ้ายจ้า ออกซ้ายค่ายลูกเสือกำแพงแสนนะคะ ออกซ้ายตรงนี้ นี่ตรงไปเข้าเมืองแล้วก็ศิลปากรตรงนี้ใช่ไหมนี่เออเออเออตรงต้นไม้เยอะๆ
ใช่ใช่ใช่มอศิลปากรอยู่ตรงนี้
เออจำได้จำได้ หลายปีแล้วนะสิบปีแล้วมั้ง
อืมอืม
ไม่ได้มานี่ไงเราก็จะเจอราชภัฏแล้วไงเนี่ยนี่ไงตรงนี้
อืม ตรงไปก็จะเจอไฟแดงราชภัฏไง
นี่ไงอันนี้ราชภัฏไปนี่อันนี้ศิลปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงไปอีกอันนี้ศิลปากร
ศิลปากรปะ อ๋อนี่ไง
นี่ศิลปากรหมดเลยเนี่ย
เหรอ
เออ
แล้วตึกสูงอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ของเขาไม่รู้เหมือนกันอะไร
คอนโดเหรอ อ๋อนี่ไงศิลปากรอยู่ฝั่งนี้นะคะนี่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 มหาลัยใหญ่เหมือนกันนะอ๋อนี่ถ้าตึกสูงน่าจะไม่ใช่
กรอยู่ฝั่งขวา อืม
เนี่ยอ๋อ ฝั่งนี้ก็เจอ นี่นะคะอันนี้มหาลัยศิลปากร
ไม่แน่ใจว่าราชภัฏหรือเปล่าจำไม่ได้
ศิลปากร นี่ไงป้ายเขาก็บอกสำนักงานปศุสัตว์
อันนี้ปศุสัตว์ อืม
อ๋อมันอยู่ข้างหลัง อ่ะตรงไปค่ะศิลปากรนั่นแหละ
นี่ไงศิลปากรนี่ไง
เอ้ยนี่ไง
นี่ไงมีหลายตึกไง
เอ้ยศิลปากรแล้วก็ยังผ่านเห็นไหมโอ้ตึกเขาจริงๆด้วย
เออ เออ
โอ้โหใหญ่มากเลยนี่ไง
ใหญ่นะเนาะ
เออ เป็นมหาลัยใหญ่นี่นะ ก็มีที่นี่ที่เดียวปะ
โอ้ยมีตั้งหลายที่ศิลปากรนครปฐมนี่ถือว่าใหญ่แล้ว
ที่ที่ใหญ่สุดเลยปะ
เออ
อืมนี่ไง อ่ะหลังจากนั้นเราก็ขึ้นสะพานข้ามแยกนะคะสะพานข้ามแยกเห็นแม่น้ำ
ข้ามแยกข้ามแยก
อู้นี่ไงเขามี ทางอะไรก็ไม่รู้ของเขา อ๋อข้ามทางรถไฟ
ทางกลับรถข้ามทางรถไฟ
นี่นะคะเราก็จะตรงไปค่ะ ถ่ายบรรยากาศเมืองนครปฐมให้ด
อันูนี้สสชัยยาสะสมทรัพย์เห็นไหม
อ๋อนี่บ้านเขาเหรอ
อืม ที่ทำการพัก บ้านสะสมทรัพย์ไว้บ้านเขาเลย
เหรอ
บ้านเขาเลยนะ
ก็เป็นภาคไหน ตรงไปค่ะ
ชัยยาสะสมทรัพย์นี่พรรคอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
พรรคภาคใต้อ่ะ
อ๋อประชาธิปัตย์
เออ น่าจะใช่นะเราจำไม่ผิด
ตรงไปค่ะตรงไปค่ะ อันนี้ถนนอะไรแม่แล้วเนาะ
อืม
เข้าถนนอะไรนี่รถคันนี้นี่เห็นบ่อยมากอ๋อเขาไปไหนไม่รู้
อืม
นี่นะคะ อือหือแต่ทางเขาดีนะ
ทางโค้ง ทางดี
ทางเป็นปูนหมดเลยนะ
ทางปูนทางคอนกรีตหมด
เออถึงนคร
เนี่ยแยกแยกราชภัฏแล้วเนี่ยข้างหน้า
อุ้ยนี่นะคะมหาลัยราชภัฏค่ะไม่ไกลในเมืองเลยนี่เอาให้ดูเอาให้ดู
ซ้ายมือหน้า
นี่ในคอนโดแม่
อืม
ถ้าแม่จะมาพักที่นี่เนี่ยแม่ไปทำงานไม่ทันหรอก
อืม โอ้ยล้างรถด่วนทุกไซส์เก้าสิบห้าถูกกว่าไหม เนาะ
ด่วนล้างเองปะ
เออ
อ๋อเครื่อง
เออ มีคนล้างหรือเป็นเครื่องไม่รู้
เครื่อง
เออตรงนี้ก็ถูกดีกว่าเก้าสิบห้า
ไม่ต้องลงรถ
เออ
ไม่กล้ากลัว ล้างแต่ข้างนอกใช่ไหม
อืมล้างแรงนอกแต่ใครจะมาล้างข้างในให้
นี่นะคะไฟแดงนครปฐมแล้วก็เอียงรถมาเลยเอียงกล้องมาเลยจ้ะเราอยากเห็นแล้วไม่เคยเห็น ระวังก็โทรมาถามนะ ถึงหรือยัง <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย
อืม
เราก็ขับรถปกตินะเราไม่ได้จอดไหนนะคะ
อืม
เออรถมันติดค่ะเราไม่ได้จอดทำอะไรเลยจ้า
เวลาเร่งด่วนไง
อ่าแล้วเราก็ตรงไปนะคะนี่ มีป้ายราชภัฏนครปฐมค่ะมหาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ นี่อยู่ตรงนี้นี่เองอู้ใหญ่มากเลยอ่ะ เธอเข้าไปข้างในไหมเนี่ย
อืม
มีแต่ขี่รถผ่านใช่ไหม
อืม
โอ้โห แสดงว่าดูตึกค่ะแม่
อืม เนี่ยใหญ่ไหมล่ะนครปฐม
สูงมาก
ราชภัฏ
ตึกก็สูงมากอ๋อพื้นที่เขาไม่ได้เยอะตึกเขาเลยสูง
อืม อืม
ก็เยอะพื้นที่เขายาวไม่ได้ว่าไม่เยอะหรอกพื้นที่เขายาว
เออก็เยอะอยู่นะพื้นที่
เออต้นไม้เขาเยอะนะสวยนี่ไงทางเข้าเขาต้องหลายทางนะคะ
เนี่ยราชภัฏเนี่ยเห็นไหมตึกสูง
นี่ เออเออเออเยอะเหมือนกันนะ คนก็เรียนเยอะเหมือนกันนะ
อืมแล้วก็เดี๋ยวไปก็เป็นเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
อ๋อโหเลิศค่ะแม่เขาแนะนำให้แล้วนะคะ อ๋อเขาไม่ได้ยาวเห็นไหม
อืม
ตึกก็เลยสูง
ก็ก็ใหญ่นะเผื่อว่าใหญ่นะ
เขาเขาเลือกเข้าไปข้างในอยู่
เออใหญ่
โอเคค่ะนี่
ตึกเยอะ
เราจะปิดคลิปตอนไหนแม่นครปฐมหมดหรือยัง
หมดแล้วเกษตรศาสตร์ หยุด
กำแพงแสนแล้วก็เป็นคลิปใหม่ไง
เออหยุดใหม่
หมดหรือยังนครปฐม
หมดแล้ว
หรือจะมีเมืองอีกไหม
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วนะ
อืม
อ๋อโอ้ยเด็กจะเป็นมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์ก่อนให้ไปถึงมอเตอร์เวย์ก่อนตรงนี้ใช่ไหมมอเตอร์เวย์
อืม เลยไปอีก
เออเดี๋ยวเราก็
เนี่ยทางสะพานข้าม
มันจะเป็นสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปที่มอเตอร์เวย์นะคะแล้วเจอกันที่กำแพงแสนค่ะ <laughs> คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะเจอไฟแดงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามแยกมอเตอร์เวย์ใช่ไหมที่มาจากบางใหญ่
อืม อืม
มาจากบางใหญ่มาจากบ้านแพรวไปทางนี้ได้หมดนะคะ
อืมอืม
โอเคค่ะ นครปฐมสนุกไหมคะ คุณแม่ไม่รู้ว่าสนุกแต่ลูกสาวสนุกมาก <laughs> ไม่เคยเห็น <laughs> ตื่นเต้นต่อไปเราจะไปทำคลิปอำเภอกำแพงแสนกันค่ะว่ากำแพงแสนมีอะไรบ้าง นครปฐมจบแค่นี้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ